จงเห็นกราฟ R เท่ากับ เหมือนเดิมตีตาราง ศูนย์ เก้าสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้มาคิดเลข ไซน์ศูนย์ได้ศูนย์เหลือลบสี่ไซน์เก้าสิบได้หนึ่ง ลบหก ร้อยแปดสิบให้ดูมุมตรงข้ามก็คือมุมศูนย์ แล้วใส่เครื่องหมายลบ สองร้อยเจ็ดสิบให้ดูมุมเก้าสิบ แล้วใส่เครื่องหมายลบ ลบสี่บวกสองก็ได้ลบสอง โอเคทีนี้มาดู ต่อไปเป็นทศ A ส่วน B A คือเลขโดดๆ B คือเลขหน้าตรีโกณเครื่องหมายไม่เกี่ยว A คือสี่ B ก็คือสองเครื่องหมายไม่เกี่ยว เท่ากับสอง กรณีสี่ เป็นนูน ไซน์อ่ะ คือแกน y แกน y ไม่บนก็ล่าง ไม่บนก็ล่าง หน้าไซน์ ติดลบ อยู่ฝั่งลบก็ต้องเป็น บนหรือล่าง ฝั่งลบก็ต้องเป็นฝั่งล่าง ก็คือนูนล่าง ไซน์คือแกน y แกน y ไม่บนก็ล่าง หน้าไซน์ติดลบ อยู่ฝั่งล่าง คร่าวๆนะ นูนล่าง คำว่าล่างคือด้านยาว ด้านยาวอยู่ข้างล่าง นะด้านที่มันยาวอยู่ข้างล่าง ประมาณนี้นูน ทีนี้ข้อสอบเหมือนเดิม เขาจะให้ กราฟ เชิงขั้วมา แล้วก็เอาจุดไปพอต บรรทัดแรกมุมศูนย์องศา ศูนย์องศาจริงๆมันอยู่ฝั่งขวา แต่สังเกต R มันติดลบ ลบ ถ้าลบให้ใส่ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งซ้าย ยาวไปสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอวาดอีกวงหนึ่ง ต่อมาบรรทัดที่สอง เก้าสิบองศา จริงๆมันอยู่ด้านบน แต่ R มันติดลบ ต้องมาใส่ฝั่งตรงข้าม คือด้านล่าง ยาวไปหก สาม สี่ ห้า หก ต่อมาหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ จริงๆมันอยู่ฝั่งซ้าย แต่ R มันติดลบ ให้ใส่ฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งขวา นับมาสี่ ลืมใส่อันแรก ลบสี่ มุมศูนย์ ต่อมาอีกจุดหนึ่งจุดที่บรรทัดที่สี่ สองร้อยเจ็ดสิบอ่ะจริงๆมันอยู่ด้านล่าง แต่ R มันติดลบให้ใส่ฝั่งตรงข้ามคือด้านบนยาวขึ้นไปสอง แล้วก็ลาก นูนล่างให้ผ่านสี่จุด ประมาณเนาะ เอา โอเค ครบสี่กรณี